ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Diamond Computer นะครับผม ผมชาร์จนะครับ นี่ผมก็จะสาธิต ระบบ Windows ของเรานะครับ ที่เราทำการ ติดตั้งนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ โดยเราได้เพิ่ม โปรแกรมที่ชื่อว่า Fence นะครับ เป็นโปรแกรมที่เป็น รั้วนะครับ เป็นเวอร์ชันเต็มด้วยนะครับ เราสามารถที่จะแยกประเภทของไอคอนบนเดสก์ท็อปได้นะครับ สามารถเป็นชื่อได้ทั้ง มุมมอง ครับ เรียงตามตัวอักษรหรือว่า ส่งไฟล์ใหม่ๆเข้าตามกลุ่มนี้ได้อัตโนมัติแยกตามประเภทได้ด้วยนะครับ ให้เราเลือกตามเนี่ยฮะ รายละเอียดเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ส่วนการใช้งานนั้นไม่ยากนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้จะมีประโยชน์มากๆนะครับ ที่จะทำการจัด ระเบียบของ ไอคอนบนเดสก์ท็อปของเรานะครับ เราสามารถที่จะย้ายได้ปรับขนาดอะไรได้นะครับ resize อย่างนี้นะฮะ สามารถทำได้ ตามใจต้องการนะครับ สามารถตั้งชื่อได้นะครับ แล้วก็จัดวางให้เป็นระเบียบนะครับ ตอนใช้เราก็เลื่อนเอา ใช้เมาส์เลื่อนได้นะครับ ที่เด็ดนะครับ ที่เด็ดอีกอย่างคือเราสามารถแบ่งหน้าไอคอนได้ครับ ครับ คลิกที่ขอบนะครับแล้วลากมาอย่างนี้ครับ คือเป็นการเปลี่ยนเพจนะครับ จะเห็นว่ามีจุดข้างล่าง อย่างนี้นะครับ ผมจะสาธิตในการสร้าง สร้าง รั้ว กรอบหรือกรอบอันหนึ่งนะครับ แล้วคลิกลากมา เอาแค่ไหนนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็เลือก create fence here ครับ ทีนี้ก็ได้ครับ สมมติผมจะเกม เกมนะ ก็ตั้งชื่อมันนะครับ เนี่ยครับ ผมก็ได้พื้นที่แล้วครับ ไม่ยากครับ เห็นไหมฮะ สามารถกำหนดเปลี่ยนชื่อก็คลิกตรงนี้เลย หรือว่าลบทิ้งนะฮะ และลบไฟล์ก็มีนะครับ สมมติผม ไป เอาเกมมา วางบนเดสก์ท็อป สมมติผมลงเกมใหม่ๆแล้วผม เอ่อ ผมก็ มันก็จะมาขึ้นนะฮะ นะฮะ ก็ย้ายเข้าไปนี่เลยครับ ง่ายครับ เป็นต้น สมมติผมมีสักสองเกม อย่างนี้นะฮะ มันก็จะ จัดเป็นระเบียบให้นะครับ เห็นไหม ง่ายไหมครับ หรือคุณจะให้มันเรียงตาม จำนวนที่คุณจำนวนครั้งที่เปิดบ่อยที่สุดนะครับ ก็จะขึ้นอันดับแรกก็ได้กันนะครับ วิธีการที่จะบอกว่าเมื่อกี้ที่บอกว่า ย้ายหน้าจอได้คืออย่างนี้นะลากครับ เอาไปด้านขวาก็ลากมาอย่างนี้ครับ ก็ปล่อย นะ คราวนี้คุณจะได้พื้นที่อีกหน้าจอแล้วครับ เห็นไหม ขอบลากครับ เห็นข้างล่างไหมครับ เหมือน iPhone เลยอะไรอย่างนี้ มีเปลี่ยนหน้า สะดวกนะฮะ สะดวกไหมครับ นี่ อย่างล้ำนะฮะ อย่างล้ำเลย ตัวนี้เป็นโปรแกรม ตัวล่าสุดนะฮะ ขออภัยด้วย ดีมือไม่โดน โอเคฮะ นะสังเกตนะครับ เมื่อกี้เป็นเอฟเฟกต์ เดี๋ยวค่อยพูดกันนะครับ นี้เป็นโฟลเดอร์ Portal นะครับ เป็นลักษณะ ลิงก์มาจากโฟลเดอร์มาไว้ไว้บนเดสก์ท็อปซึ่งเราสามารถเปลี่ยนมุมมองได้ครับ เป็นแบบไอคอนหรือเป็น list เป็น ตามต้องการเลยครับ เป็นไอคอนใหญ่ ไอคอนกลาง ไอคอนเล็ก ซึ่งทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นครับ อันนี้ผมอ้างอิงมาจาก Document นะครับ ก็จะมี เนี่ย มันจะเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ ไฟล์กับโฟลเดอร์มันจะเหมือนกัน นะฮะ โอเค ต่อไปเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ นำมา ลงไว้กับ Windows ตัวนี้ด้วยครับ ชื่อว่า Windows Effect ห้าจุดหนึ่ง ครับ เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ใส่ลูกเล่นให้กับ Windows ของเรานะครับ หน้าต่างการใช้งาน จะเป็นลักษณะ เอฟเฟกต์ ที่ค่อนข้างหรูหรา ดูล้ำดีครับ มันซึ่งมันไม่หน่วงเครื่องอะไรมากด้วยครับ สามารถดูได้นะครับว่าโปรแกรมนี้ใช้ กี่เมกะไบต์อะไรอย่างนี้ แรมเราเท่าไหร่นะครับ เป็นอะไรที่ดู ทำให้สนุกมากขึ้นในการใช้งาน Windows นะครับ ซึ่งบางทีคุณเห็นในคลิปนี้อาจจะเป็นแบบภาพมันอาจพลิกพลิกอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าของจริงนะครับ ของจริงของจริงแล้ว ภาพเป็นปกติครับ เป็นลื่นมากเลยครับ มันลื่นมาก มันลื่นมากๆเลยครับเนี่ย นะครับ เต็มจอนะฮะ อ่า maximize ย่อนะฮะ จะเป็นความยืดหยุ่นลื่น smooth ในตัวครับโปรแกรมนี้สุดยอดมาก ซึ่งเป็น full version แน่นอนครับ ผม ลงให้ในพร้อมกับ Windows เลย ใครใช้บริการกับเราก็ยินดีครับ คุณได้ โปรแกรมนี้ไปฟรีๆเลย ก็จะเห็นว่า เอฟเฟกต์ นะ จริงๆแล้ว มันปรับได้ครับ มันปรับได้ เข้าไปใน Start เลยครับ แล้วก็ Start Dock ตรงนี้ครับ ก็ Object Desktop ดู Effect ห้า ครับ นี่ครับ นี่เป็นหน้าตาของ ตัวตั้งค่านะครับ แนะนำว่าอย่าไป ยุ่งอะไรพวกนี้ <laughs> เพราะว่า กลัวโปรแกรมจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยฮะ ต้องลงใหม่ นี่ผมได้ setting มาให้ เป็นของ Diamond Computer แล้วครับ ผมเลือกมาให้แล้ว แต่มันมีนะให้เลือกอีกนะ การ setting ครับ setting ไว้เรียบร้อยแล้ว หรือถ้าไม่พอใจคุณก็สามารถปรับได้ หน้าต่างเปิดปิด แอนิเมชันแบบไหนอะไรยังไง คุณสามารถเข้ามาเลือกได้ที่นี่เลยนะครับ โอเคฮะ มันมีเอฟเฟกต์อย่างนึงคือที่ผม คือ movement นะครับ การเคลื่อนไหวของ ของ Windows ครับ คือมันจะสามารถที่จะ มีโมเมนตัมนะครับ คุณสามารถสไลด์ไปได้อย่างนี้ นะ ก็จะเลื่อนไป เห็นว่ากระพริบนิดนึงเพราะกระตุกกระตุกหน่อย เพราะว่านี่มันเป็นระบบจำลองเนาะผมผมไม่ได้แบ่ง แรมอะไรมาเยอะมากนะ ผมแค่เอามาไว้ลง Windows อะไรอย่างนี้ นะ แล้วก็จับ ยัด เป็น Image เลยครับ แล้วก็เวลาไปลงให้ลูกค้าก็ผมก็ ทำการ restore ออกมา ให้เครื่องลูกค้า ก็ไม่เป็นปัญหาไม่มีปัญหาอะไรครับ ใช้งานได้เหมือนกันทุกอย่าง เป๊ะๆเลยครับ เพราะว่าเหมือนโคลนนิ่งมาเลย นะฮะ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดการใช้งานโปรแกรมทั้งสองโปรแกรมนี้ครับ ผมจะ เอามาทำคลิปแยกมาคลิปหนึ่งสองสองคลิปอ่า คืออธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้งาน แต่นี่เป็นการ รีวิวสักเล็กน้อยนะครับ ใครมีปัญหาอะไรปรึกษาแฟนเพจเว็บไซต์ได้เลยครับ มีเว็บไซต์ครับ เรามีเว็บไซต์แล้ว ตอนนี้เรากำลังทำเว็บไซต์อยู่ แล้วก็จะมีความรู้ หรือการแก้ปัญหาต่างๆครับ รวมไปในเว็บไซต์เลยนะครับ เข้ากดไลค์กันเยอะๆนะครับ ที่แฟนเพจ นะครับ แฟนเพจ Diamond Computer ครับ ลิงก์ ลิงก์จะชื่อว่า facebook dot com slash diamond computer care นะครับ ส่วนเว็บไซต์ของเราจะใช้ชื่อย่อว่า bit dot ly slash dcomputer ครับ ส่วนในคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยที่ติดตาม Diamond Computer ครับ ขอบคุณครับ